หมายเลขหนึ่งไม่เห็นนะอย่าเข้ามานะฮะ
ครับผม
ทางนู้นดูครับเปิดหมายเลขหนึ่งก่อนนะฮะเอาละเอาละและสิ่งนี้
ดูขา
เรื่องของความเร็วความไวปื๊ด นี่ <laughs> สิ่งใดวิ่งเร็วที่สุดครับ หวา
โอ้โห เร็วทั้ง
เราไม่เห็นของเราเห็นของเขาวิ่งเร็วที่สุดเลยในทั้งหมด4ถ้าเป็นคุณนะแล้วคุณไม่รู้ฝั่งโน้นคุณอยากจะเลือกฝั่งไหน
เลือกขวาของเขาอะ
ขวาฝั่งนี้ก็จะเลือกอะไร
มันเป็นม้าเอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ขังปากไปละ
เฮ้ย
โอ
แหมมีแบบมีมันเป็นม้าว่า
้
แกล้งนะแกล้งหลอกให้เชื่อ
ไอ้ลูกล่อลูกชนจิตวิทยานี่สุดยอดไอ้ตัวนี้
คุณหม่ำอยากจะให้เขาเลือกอะไรไหม
ก็ใจจริงก็อยากให้เขาเราเผลอปากไปแล้วไปบอกเขาไปซะแล้วอะ
ผมจับทางเขาได้
โอเค
อยู่กันมานาน20 ปีแล้วสามชา
จับได้แล้ว
จับได้แล้วไอ้นี่ขึ้นตาข้างไหนรู้หมดเลยแหละ
ตกลง
ผมมั่นใจแล้วครับ
เลือกไหนครับ
นี่ครับ
ตอนนี้เลือกไหนครับ
เพราะมันคือม้า
อันเนี้ย
หอยทาก อันนี้หอยทากไอ้นู้นเรา
หอยทาก เอาไม่ปิดปากเหรอไม่ปิดปากเหรอ
ไม่บอกเลย
อุ้ยตายบูที่เนี่ย
บอกไปเลยบอกไปเลย
ไปพูดเต็มปากเต็มคำว่าหอยทาก
ทำยังไงได้ล่ะหลุดไปแล้ว
ไอ้นั่นก็เร็วปานลิงเลย
โอ้ เอาอีกแล้วไปแล้วอ่ะ
เอาไง
แล้วแต่พี่
อันนี้มันบอกว่าหอยทากใช่ไหม
หอยทาก หรือว่ามันสลับกันน่ะ
เอานี้ดีกว่านะวิ่งเร็วที่สุดนะ
ผมเลือกตรงนี้นะฮะเชิญออกมาดูครับ
ครับ
พูดจริงอย่างที่เห็น
เรียบร้อย
พูดจริงอย่างที่เห็น
เรียบร้อย
โอเคออกมาดูครับ
ครับผม
โอเค <laughs> โอเคดึง ปั๊บโอ้โห
มอเตอร์ไซค์เก่าๆ
มาดูม้านะขอดูม้าสิ
แค่เป็นไม้อย่างเดียวก็ชนะมอเตอร์ไซค์เก่าแล้ว ออกมาเป็น
นี่
มา
ถามจริงแล้วจะเอาพวกม้าพวกเต่าพวกหอยมาทำไม
มึงเป็นเจ้าของรายการเหรอ
12
ไปก่อนเลยหนึ่ง
เอา
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่ง
สอง สอง
โอเค